สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวอยู่กันที่นี่ครับหมู่บ้านปาปะกยอนะครับ เอ่อจะมากินกับข้าว กันที่หมู่บ้านนี้ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหกับข้าวน่าทานมากครับ นี่ครับข้าวร้อนๆเลยครับ ก็มีครูอ้อมจัดอาหารเป็นอาหารพื้นถิ่นให้ครับ
ค่ะก็มี
อืม
ต้มใบกระเจี๊ยบ
อืม
น้ำพริกตะละวีไก่
อืม
ไข่ทอดชะอมแล้วก็ผัดสะตอไก่บ้านค่ะ
นี่ครับโอ้โหขอบคุณมากครับก็บรรยากาศในหมู่บ้านแล้วก็มานั่งกินข้าวกันในหมู่บ้านครับนี่ครับ
สองมื้อเลย
อืม สองมื้อเลยครับ
สองมื้อเลย เลี้ยงดูปูเสืออย่างดี
โอ้โห <laughs> นี่ครับ พ่อครัวครับตักข้าวครับอือหือ แต่น้ำพริกเนี่ยอย่างเด็ดเลยเมื่อคืนเนี้นะ
อันเดียว
ตาละวีตาละวี
อันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
ตาลตาไลวีเนี่ยนะพูดพูดไวๆจะเป็น
นี่นี่ถ้า ถ้าถ้าจับสารพีนี่เหมือนท่องอ่ะตัก
ตาไลวี
อืม
ตักข้าวให้เมียกินประจำ
ตักข้าวให้เมียกิน
เออนี่อ่ะกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
อือหือสดน้ำ
น้ำน้ำมันยืดยืดหน่อย
อืม
ก็ลูกมันก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
ออก เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆนะกระเจี๊ยบเปรี้ยวอยู่แล้ว
อืม
นี่ครับพ่อครัวตักข้าว งานถนัดไงตักให้เมียประจำ
อืม
ตักให้เมีย
เนี่ย
<laughs> นี่ครับไปครับลุยครับ ข้าวครับ นี่ครับ ผัดสตอเน้นๆครับนี่ครับ
อืมเนี่ย
อืม
หมกพริก
โอ้โหสตอในหมู่บ้านครับ อืม
ครัวกินประจำนะคะอันนี้หนูคุณหนูทำให้ทานนะคะก็ยังเป็นน้ำพริกตะลีเมื่อเช้าพริกหมดหนูก็เลยเป็นพริกคั่วมันก็จะมีกลิ่นหน่อยๆ
อืม
พริกหมด
อร่อย
อืม
ต้มกระเจี๊ยบก็คือเป็นอาหารหลักๆเลยคือชาวบ้านเขาจะมีใบกระเจี๊ยบต้มอย่างเงี้ย ทุกบ้านเลย
อืม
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 กินอยู่แค่นั้นนะคะน้ำพริกผักต้มกระเจี๊ยบเปรี้ยวๆ
อืม
ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
น่าน่านะแบบ
แล้วพอดีไก่แจ้หนูเยอะแล้วเมื่อวานให้น้องเขาจัดการให้หลายตัวอยู่หนูก็เลยอ่ะเผ็ดๆต่อให้กินง่ายๆก่อน
อืม
วันนี้วันอาทิตย์ที่ร้านค้าเขาก็แบบว่าไปตลาด
อร่อยครับ นี่ครับ
กระเจี๊ยบ
บอกพี่จะแต่บางก็แต่เดี๋ยวก็กินนะ
ใช่ครับ
ครับผม
นี่ครับ มาหมู่บ้านก็มีน้ำขายนะครับแก้วยี่สิบบาทครับ หอมหวานชื่นใจครับ ไข่ต้ม นี่ครับผัดสตอนี่เนื้อไก่เน้นๆเลยครับดูครับ อือหือ นี่ครับ ผัดสตอผัดสตอกับไข่ต้ม อืม
ลาย
อืมอืมบวบลาย
เห็นไหม
ไม่รู้อ่ะ
อืม
เนี่ยมันตระกูลบวบบวบลาย
เมียใช้ให้ไปซื้อกับข้าวบ่อยไม่ใช่เหรอ เออ
<laughs> ซื้อแต่หมูกับไก่กับไข่
ที่มีกระเจี๊ยบ
นะ
อืมผมว่าหวานมาก อืม กระเจี๊ยบนี่คืออร่อยจริงครับ อืม อืม
อืม คนไม่กินเลยเนาะ
อืม นี่ครับเราดูสเปาครับ
อืม
อืม มันไม่ขมนะมันออกหวานหวาน
อันไหน
สเตาอ่ะ
อืม ลอง
เอามันไม่คุ้มเลย
ลองนอดิ
อืม ดูว่า บวบลาย
ก็ถามแล้วไงตั้งแต่แรก
อืม
ไม่ก็นึกว่าไปกับเฮีย
นี่ครับโอ้โหกับข้าวอร่อยเด็ดดวงมากๆครับ ปิดท้ายด้วยน้ำแดงโซดาครับ เฮ้ยสดชื่นครับ อืม
นี่ที่ไปไปซาไทยมานะ
อิ่มอร่อยเป็นไงรสชาติ
สุดยอดเลย
หมู่บ้านเป็นไงถึงบอย
อืม
นัวไม่ไม่สนใจกับข้าวแล้วสนใจจะมองแต่สาวๆเดียวแล้วตอนนี้
มีที่ไหน
ครับวันนี้ก็พามากินข้าวที่หมู่บ้านปะปะกยอครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นครับ เดี๋ยวครับวันนี้ก็สวัสดีครับ